มา เดี๋ยวเก๋ไก๋จะมา รีวิวสินค้าให้นะครับ ดูคนขาวๆนี่ครับ กับครีม ซากุระบอดี้เซรั่มนะครับนี่ครับไปไปดูน้องเค้ก เอ้ยไม่ใช่เค้กอีกแล้วเก๋ไก๋ครับเอ้ยอะไรวะ ติดใจอะไรน้องเค้กเนี่ย ดูครับ เนี่ยครับ ทานะครับทาไปนะลูบไหลครับแล้วก็ลูบไหลนะครับ น้องดูครับเก๋ไก๋ลูบไหลขึ้นมาครับ นี่ครับ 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 จะขาวๆวอกๆขึ้นนะครับนี่ครับ นี่ครับรอดูตอน กันน้ำนะครับกันน้ำกันเหงื่อนะครับครีมตัวนี้ครับ ครับ นี่ครับ แล้วรอดูตอน ตอนสุดท้ายนะครับ นี่ครับ ใกล้นี่ครับซึมซาบแล้วครับนี่ครับ กำลังถูไปเรื่อยๆก็จะซึมซาบ เข้ากับผิว ที่ขาวๆนะครับนี่ครับ หอมไหมน้องเก๋ไก๋หอมไหมครับ หอมดีใช่ไหมครับ เดี๋ยวขอดมดูนะครับ อือหือหอมจริงๆครับ นี่ครับ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้รูปหน่อยครับ รูปให้มัน นี่ครับ นี่ ขาวกว่าหน้าเลยน้องเก๋ไก๋บอกครับนี่ครับ นี่ครับสนใจสั่งได้นะครับเดี๋ยวจะปักตะกร้าไว้ให้นะครับตะกร้าด้านล่างซ้ายมือครับเนี่ยตรงนี้ครับตรงนี้ครับสั่งซื้อได้เลยครับ เนี่ยตรงนี้ครับตรงนี้ครับ <laughs> ขอบคุณนางเอกนะครับ ที่มารีวิวให้ครับ นี่ร้อยหนึ่งเก๋ไก๋บอกร้อยหนึ่ง <laughs> นี่ครับ นี่ครับ ขอบคุณนางเอกของเรานะครับ